อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน modpack ที่มีชื่อว่า Ice and Fire กันอีกแล้วนะ ก็ในคลิปนี้ผมก็กะว่าจะไปทำการสำรวจกันดีกว่านะในคลิปนี้ไปหาพวกทรัพยากรที่อื่นกันดีกว่า เดี๋ยวทำการ ผมจะทำการไอ้ create NPC เอาไว้แลกของมาแล้วฮะแต่ว่าจะขอทำการเตรียมของก่อนสักครู่หนึ่งฮะเรามีเป็นเหล็กอยู่เยอะเลย ตอนนี้ผมไปหาเหล็กมาได้ ไปฟาร์มเหล็กมาจากใต้ถ้ำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาทองไปแลกกับ NPC ดีกว่า ผมสร้างเอาไว้ก็คือเป็น NPC เอาไว้แลกเป็นพวกแหวนนะ เป็นพวกแหวน พวกของตกแต่งอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวอยู่บ้านนี้เปล่า <laughs> สร้างไว้นานแล้ว สร้างไว้นานมากแล้ว อาจจะหลงหลงลืมลืมๆนะฮะ แต่บนปะ เอาไม่ใช่ มันมีชั้นอีกชั้นหนึ่งนี่หว่า <laughs> มันมี3ชั้น นี่ไงก็เป็น NPC อเล็กคนนี้เลยนะ ก็มีแหวนให้แลกอยู่เยอะเลยใช้ทองในการแลกนะ มีเป็นแว่นตาด้วย อันนี้เป็น Ring of Titan นะเนี่ย Ring of Goblin โอ้โห มีเอลด้วย <laughs> มีแบบ Ring of Elf ผมว่าเอาเป็น Shield of Honor ดีกว่าไหมอันนี้คือมันแบบมันสามารถป้องกันการโจมตีของพวกตัวอื่นได้นะ ซึ่งจะว่าดีมากเลย โอเคเก็บมา แล้วก็ทำการใส่เลยแล้วกันนะ ใส่ไปนี้ได้เป็น resistance ด้วย อุ้ยโคตรดีเลยว่ะ ได้เป็นแบบความอึดถึกทน แต่ก็ยัง <laughs> สู้พวกอัศวินไม่ได้หรอก เพราะว่าอัศวินตีแรงนะฮะ เฮ้ยมันมีเป็น recoil ด้วยว่ะ เป็นแบบเอาไว้กลับบ้านแบบรวดเร็วฉับไวเผื่อเจอพวกมังกรอะไรเงี้ยแบบจะได้กินแล้วก็กลับเลย warp กลับมาเลยนะฮะ อันนี้เป็น Poison Stone แล้วก็ Ender Queen เฮ้ยนี่มันเป็นมงกุฎ Ender นี่หว่า มันสามารถแบบ ทำให้พวก Enderman อ่ะมันเป็นลูกสมุนของเราได้นะ เพราะว่าเราคือ Ender Queen ไงนี่ใส่มงกุฎไปเลย ประมาณนี้นะ เอ้ยทองเราหมดแล้วอะต้องไปหาทองเพิ่มมาเนี่ย แต่ก็ยังก่อนละกันนะขี้เกียจคลิปนี้คือจะไปผจญภัยไง โอเคฮะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน Sea Serpent นี่หว่า งูทะเลนะ มัน drop ของดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำการล่อมันมา มันเห็นหรือยังเนี่ย มันมี2ตัวผมจำไม่ผิดแถวนี้ผมเมื่อกี้ผมเห็นมันมี2ตัว <laughs> มันกำลังแบบกินหมึกอยู่2ตัวแล้ว โอเคมันเห็นหรือยัง น่าจะเห็นหรือเปล่าสภาพนี้ โอ้โห มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว โอ้ มีการเด้งเนี่ย damage มันแรงมากใน Sea Serpent เนี่ย damage แม่งแบบ โคตรหนักอะเอาหายไปแล้วฮะ เอาหายไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ยนายอย่าเพิ่งหายไปดิ เราอยากได้ pocket ของนายอะเพื่อน โดดมาเลย มันอยู่ไหนวะมันอยู่ใต้ล่างเหรอ เอาเหมือนตัวอะไร โอ้ นี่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 บล็อกไว้ก่อน โอ้โหโอ้แรงแรงกัดแรงกัดแรงไปไปวิ่ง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  damage มันโคตรแรงอะ ยิงเลย เข้ามาเลยนาย ยิงเข้าไป โหแม่ง damage แบบจัดจ้านมาก นี่ไงสแปมไปเลย spam damage <laughs> โอ้เลือดมัน89แต่ก็อึดนะเนี่ย อึดใช้ได้ฮะ แล้วมันขึ้นบนบกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสไลด์เข้ามา ให้ตายเถอะนะ ดาบผมใกล้พังแล้วว่ะ ยิงไป กระหน่ำไปกันนะชาร์จแล้วก็ยิง นั่นแหละตาย drop เป็นหนังนี่ไงเป็นเกล็ดมันแล้วก็มีเขี้ยวด้วยเขี้ยวนี้สามารถครับเป็นธนูได้นะซึ่งธนูของไอ้ sea serpent นะมันสามารถยิงใต้น้ำแบบตรงแบบได้เลย <laughs> โคตรโกงนะฮะมันดีมากนะเอาไว้แบบสู้กับ sea serpent ไงไว้ยิงไกลๆอีกตัวหนึ่งเป็นไหนแล้ววะเมื่อกี้ผมเห็น2ตัวนะ อีกตัวหนึ่งนี่เอ้ยนี่ไงนี่โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่คือ damage แรงนะ tier เท่าไหร่ tier 5ป่ะเนี่ย น่าจะ tier 5มันก็ tier 4อ่ะ ยิงก่อนแล้วมันไปติด <laughs> มันติดฝั่งอ่ะมันเกยตื้นเหรอ อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิเกยตื้นอ่ะนี่ไงยิงเข้าไปเลย ยิงซ้ำไปอีกแล้วกันนะฮะเฮ้ยมันเกยตื้นด้วย ยิงเข้าไปสแปมรัวๆสแปมรัวๆนี่ไงอดีนายติดอดีนาย ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้ติดทรายทรายดูดหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมได้เก็บเยอะว่ะไอตัวนี้ถ้าเกิดเราฆ่ามันได้อะ เลือด183อะผมว่า tier 4มันก็ tier 5แหละนะฮะ มันจัดเป็น tier list ไอ้พวกเนี้ย โอเคยิงเข้าไปยิงเข้าไป <laughs> โอ้เดี๋ยวกันแป๊บแป๊บแป๊บอ๋อแล้วไปติดอะไรเนี่ยติดน้ำ นี่ไง ยิงหัวเลย ว่ามันอึดมากนะเนี่ย โอ้โหยังอึดเลยยังถึกเลย ตายเรียบร้อยฮะ drop เปล่านายนี่ไง drop เป็นอันนี้นะฮะเป็นเกล็ดกับเขี้ยวโอเคเก็บมาเก็บเวลด้วย ได้เวลเยอะปะโอ้โหทำไมได้เวลแค่นิดเดียววะเนี่ย เฮ้ยมันมีพวกซากไก่อ๋อมันมากินไก่เหรอ มากินไก่อะไรปะเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่คือเพนกวินนี่หว่า มันเป็นเพนกวินที่เป็นเผ่า undead แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นน้องไซเรนนะก็ผมใส่เป็นไอ้นี่อยู่มันเลยไม่เป็นอะไรนะฮะ ใส่ที่อุ่นหัวไว้โอ้แหลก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 อะไรแหลกอะไรเนี่ยโหลดแล้วว่าโหลดรังมังกรอ่ะอย่าเพิ่งโหลดรังมังกรด้วยแถวเนี้ยมังกรน้ำแข็งเนี่ยนี่ฮะเฮ้ยทำไมมีแค่หนึ่งคนเองอ่ะมีแค่หนึ่งตัวเองอ่ะเธอ ปกติคือมันต้องมี3นะแต่ว่าเสียงนี่ดัง เฮ้ยทำไมเสียงเธอดังอย่างเลยโอ้โหเดี๋ยว คลิปนี้เสียงเธอดังอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเสียงผมมันเบานะผมว่าออกไปดีกว่าผมจะไม่ฆ่านะเพราะว่าเราไม่ต้องการของอะไรจากเธอหรอกนะฮะ โอเคเราจะไปแล้วเราไม่อยู่แล้วแถวนี้แหละเราไปก่อนนะ <laughs> น้องไซเรนนะ เดี๋ยวไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรนี่มันเป็นแคมป์อะไรเนี่ยโอ้โหผมว่ามัน lag เพราะอันนี้แน่นอนเลยเมื่อกี้มันโหลดอันนี้เว้ยมันโหลด structure นี้แหละมันเลย lag นะฮะ มาซีมาซีอันนี้คืออุ้ยมันจะเป็นค่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง อุ้ยหวัดดีนาย เฮ้ยอ๋อมันเป็นโรมันมันเป็นชาวโรมันนักรบโรมันเหรอวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มันตีเรานะมันดุร้ายมากครับมันตีเราเว้ยไอ้พวกนี้อย่าเข้าไปใกล้ไปนะ เดี๋ยวค่อยมาบุกที่หลังเดี๋ยวรอให้เรามีของก่อนเดี๋ยวนักรบโรมันเดี๋ยวเจอเรานะ โอ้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  <laughs> Fire Dragon โอ้โอ้ตรงนี้มันมีนี่หว่า มันไม่เห็นผมว่าผมดำน้ำอยู่ผมแบบเป็นนี่อยู่ เป็นเจ้าสมุทรตอนนี้ อ๋อมันมีรังตรงนู้นป่ะน่ะหูรังนี่หว่า วิทองอยากได้ทองอ่ะเฮ้ยแต่เสี่ยงเกินนะถ้าเกิดเราไปเอาอ่ะ แม่งมันเห็นแน่ๆมันรู้ว่า โอเคเราไปก่อนแล้วกันแต่ค่อย เราแบบมีของพร้อมเดี๋ยวเรามาเก็บมันที่หลังฮะไล่จะไล่เก็บให้หมดเลยเนี่ย ถ้าเกิดมีของพร้อมมานะตอนนี้คือยังไม่มีของเอ้ยอะไรอะไรเฮ้ยปลาอะไร โอ้โหไม่มีเขี้ยวด้วยเฮ้ยมันตาม Swarmer เฮ้ยมันคือเปรนย่าเหรอเฮ้ยมันดุเว้ยมันดุนี่ตีแม่งเลยเอามาดีมาซีนาย ได้เป็น <laughs> advancement เลยอะไรเนี่ย jungle อะไรทุกอย่างหนึ่ง curse mutation นะ curse 2 mutation คืออะไรอ่ะ เป็นอาชีพเบนอะไรไม่รู้ <laughs> ตีเลยนี่ Swarmer ผมมันดุร้ายนี่ว่ามันเป็นสัตว์ดุร้ายเว้ย มาจาก mod Fish Undead Rising นะไอตัวนี้ไอปลาเนี่ย เดี๋ยว ผมว่าเราจะอะไรทิ้งดีวะเนี่ยของเต็มว่ะ redstone ลืมเก็บนี่ว่าเป็นของดีฮะลืมเก็บไว้เลย ผมลืมทำเข็มทิศเลย <laughs> ลืมทำเข็มทิศเลยนะฮะ กะว่าจะทำเข็มทิศแต่ก็ลืมไปช่างมันแล้วกันเอาเตียงมาจะนอนเพราะมันใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวซวยนะเพราะว่าตอนกลางคืนนี่ monster มันเกิดกันเยอะ มันนอนไม่ได้นี่หว่าแต่ก่อนนะมันเหมือนจะมีไอตัว Swarmer แน่นอนเลยฮะมันเลยนอนไม่ได้มันเป็น monster <laughs> มันคือ monster เหรอมันนับเป็น monster นี่หว่า เดี๋ยวหาที่นอนใหม่แล้วกันตรงซอกเนี่ยผมว่าได้อะได้อยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวต้องรีบนอนเลยเร็วเร็วเร็ววางตรงนี้ไม่ได้ โอเคตรงนี้นอนเลย <laughs> นอนเลยแล้วกันนะรอเช้ารอเช้า เช้าแล้วทุบเตียงมาเลยไปฮะไปกันต่อ สำรวจกันต่อแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างกันแถวนี้คือเป็นเขต biome swamp นะฮะ โอ้ยมันเฮ้ยมันเมื่อกี้มันโดดได้เหรอเมื่อกี้มันโดดไปดูอยู่นะฮะไอ้ Swarmer เป็น swamp เลยนี่หว่าเอ้ยตรงนั้นคืออะไรดำๆ อย่าบอกนะว่า แม่งรังมังกรอีกที่หนึ่งเหรอตรงนี้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมรังมังกรมันเยอะจังเลย <laughs> ทำไม seed นี้ผมเจอแต่รังมังกร นะนี่ ทำไมรังมันดูแปลกๆมัน spawn แปลกๆคืออะไรวะแล้วตัวมังกรนะ ตัวมังกรอยู่ไหนไม่รู้อะหาไม่เจอบนฟ้าเปล่า อยู่ไหนวะเนี่ยรังไอตัวมังกรมันอะมีแต่รัง เฮ้ย นั่นก็ขอทำการ loot ของแล้วกันนะนาย มาซิมาซิมาซิทำไมมัน spawn แปลกๆวะเนี่ย โอ้มีเป็นชุดเกราะเหล็กกับทองเป็น nugget โอเคผมต้องการ nugget เอานี่ไปแลกเปลี่ยนกันนะมังกร อันนี้ก็เป็นแค่สมุดหนังสือธรรมดาโอ้ยข้างในมีกล่องอยู่อีกหนึ่งกล่อง เฮ้ยมีทองนี่คือทองฮะเก็บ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 นี่เฮ้ยโอ้ เยี่ยมไปเลยนี่แหละของจำเป็นมากๆโอเคแล้วก็เก็บมาเก็บมา มีแค่นี้ฮะของมัน spawn แปลกๆวะ นะ mod เวอร์ชันนี้คือมัน spawn แปลกๆนะผมเล่นเป็น mod Ice and Fire เวอร์ชันที่มันเป็นของ RL ครับโอ้โหเจอแล้วฮะ เจอมาแล้วอยู่ด้านบนเมื่อกี้นี้ เห็นกันไหมแวบๆผมไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายฮะ ไปแล้วไปแล้วกลับกลับ <laughs> ถอยเลยถอยก่อน โอ้ยนี่มันหมู่บ้าน villager แถวทะเลทรายนะ โอ้โหแต่ผมกลัวมันมีมังกรเกิดมันชอบมีมังกรเกิดไว้ตรงแถวหมู่บ้านอะ ถ้าเกิดเราเจอหมู่บ้านที่ไหนมันจะชอบมีมังกรอยู่แถวนั้นนะฮะ บางทีก็อยู่ไกลบางทีก็อยู่ใกล้อะแบบเกิดใกล้ๆอะ อูแหลกแหลกแหลกโอ้โหแหลก <laughs> มาถึงก็กระตุกเลยกระตุกจิตกระชากใจเลยฮะตอนนี้ เอ้ยนี่มัน Enderman ของผมนี่หว่า มัน spawn ได้ไงวะเนี่ย โอเคช่างมันฮะ สวัสดีนายนายคืออ๋อเป็นคนทำหนังสือสมุด enchant นี่เรา mark ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วในนี้เป็นบ้านอะไรอ๋อไม่มีของ <laughs> ไม่มีของเลยเหรอ เฮ้ยแต่ก่อนนะมันมี เสียงอะไร เฮ้ย ชิบกายแล้วชิบกายแล้วแม่งมังกรมังกรเสียงมังกรมันพ่นไฟอยู่ไหนก็เสียงบินโอ้โห นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องมีมังกรอยู่ เนี่ยมันชอบ spawn กับมังกรกับหมู่บ้านอ่ะเนี่ยฮะ แม่งเงินหมู่บ้านหลังนี้ผมว่าไปแล้วแหละ แม่งพังพินาศแน่นอนแล้ว หมู่บ้านนี้ ไม่รอดอย่างแน่นอนแต่ว่ามันเป็นแบบมันใช้ทรายในการสร้างไงมันเลยไม่แบบไม่โดนเผานะฮะ มันก็ดีนะแบบใช้พวกบล็อกทรายเนี่ยพวกบ้านอ่ะพวก villager อ่ะ เอ้ยมี death worm ด้วยเอ้ยนี่คืออะไรทำไมมันเป็นอย่างงี้อ่ะมันเป็นเถ้าถ่านคืออะไรวะเนี่ย รังมังกรไม่น่าจะใช่อ่ะเพราะว่ามันเป็นมังกรมาเผาตรงนี้แล้วมันก็ลามไฟไปฮะ เฮ้ยมันมีทองด้วยมันเป็นรังมังกรเหรอ เฮ้ยมัน <laughs> ทำไมมัน spawn แปลกๆวะ What the อันนี้มันก็แตงโม Essence Fire อ่ะมัน spawn อะไรวะเนี่ยแปลกๆมาก เล็งแล้วก็ยิงเล็งยิง death worm โอ้โหเป็นหนอนทะเลทรายนะแห่งความตายตรงนี้ มันว่ายแบบว่ายทรายเล่นแบบชิวๆแล้วนี่ยิงโอ้โหไม่โดน ไม่มีตัวหนึ่งตรงนี้มันมีเยอะมากเลยอะ death worm อะ มันใกล้มืดแล้วในเกมตอนนี้ต้องรีบฆ่ามันก่อน มันจะมีโอกาส drop เป็นไข่ของ death worm เราสามารถเลี้ยง death worm ได้นะถ้าเกิดเรามีไข่ถ้าเอาไว้ฟัก แล้วก็เลี้ยง death worm ได้ สวัสดีเราขอไข่หน่อยเพื่อน โอ้มันเลีย <laughs> มันเลียโอ้มีการแบบแลบลิ้นมีการเล่นลิ้น ตีก่อนตีไปตาย drop ปะไม่ drop แต่เนื้อเน่ากับเป็นคิตินน่ะเป็นไอ้นี่ของมันน่ะ เป็นหนังของมันนะ อีกตัวหนึ่งมันก็ อะไรเนี่ยฮะมาซินายเอาโดดตกน้ำตกโอ้โหมันแรงกัน damage แรงกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โห มาเลยตีไม่โดนมาเอ้ย Enderman ช่วยทีเพื่อน ตีมันตีมันตีมัน ให้ Enderman ตีไป อ๋อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตายนะเฮ้ยอีกตัวหนึ่งเฮ้ย drop ไข่ drop ไข่ อยากได้ไข่ เอาเนื้อนี่ทิ้งอันนี้ไม่เอาโอเคได้เป็น dead worm egg มาละเอออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มาสิมาสิมาสินาย ผมมาเลยผมมาเลย เฮ้ยมันตัวอะไรอะผี อวตาร เอ้ยมันผีด้วยว่ะอู้มันเรียกไอ้นี่ได้เว้ยมันเรียกเป็นจิ้งหรีด โอ้ดูหัวมันโบเอ้ยบล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อนอู้จิ้งหรีดมันตีเหรอเนี่ยEmperor Vita โอ้โหเป็นแบบจิ้งหรีดขั้น Emperor ขั้นจักรพรรดิเลยนะ สุดยอดเลยมันมีหลายสีนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวปักไฟกันปักไฟไว้ปักไฟไว้ เดี๋ยว monster เกิดแถวนี้ โอเคมาเลยนายเจ้านี่ผีอวตารยิงเข้าไปเฮ้ยมัน spawn รัวๆเลยต้องรีบฆ่ามันก่อนนะเนี่ย อู้ damage แรงนะไอ้ วีต้าวันนี้ นี่ฮะนี่เดี๋ยวจับมาย่างดีกว่าเนี่ยฮะตั๊กแตนนะ ย่างใส่เกลือ แบบทอดเนี่ยเออทอด เอ้ยมันคือจิ้งหรีดใช่ไหมเออมัน <laughs> พูดเป็นตั๊กแตนทำไมเนี่ยมันคือจิ้งหรีด จิ้งหรีดทอดใช่ไหมเออ โอเคกินแล้วโอ้โหมัน damage แรงนะเนี่ยพวกจิ้งหรีดพวกนี้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหตัวมันอ้วนด้วยผมว่าแบบมันเลยอะถ้าเกิดมาเอามาทอดอะนะอร่อย <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็ ต่อจะตายเรียบร้อยเดี๋ยวขอทำการเก็บเวลเก็บของด้วยโอ้โหแม่ง เต็มเลยอะ โอ้เยอะเยอะมาก เยอะมากนี่ตีทุบหน้านี่เอาไปทำแบบ จิ้งหรีดทอด ตีไป ตายฮะตายฮะโอ้โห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 แม่งซอมบี้มันก็อะไรเนี่ยซอมบี้ อย่าเพิ่งมาแจมดิ ขอตีไอ้นี่ก่อน <laughs> เยอะเกินไปละ แม่งชุดเกราะผมพังมะเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนนะแต่ก่อนนะแป๊บนึงอ๋อหัวนี่มันพัง ไอ้ที่อุดหูมันพังนะ ซอมบี้ก่อน อะไรอะไรไปไปไกลไปไกลไปไกลเลยโอ้ยหนอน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 เกาะหน้า <laughs> มันมีหนอนเกาะหน้าแต่ อะไรนะนายโอ้โหรำคาญจริงๆเลยพวกนี้ เฮ้ยนี่มันโอ้โหนี่มัน spawn นี่ว่าถึงว่ามัน lag อะไรมันคืออะไรวะเนี่ย เราต้องหาทางขึ้นนะ เหมือนจะเป็นบ้านคนป่ะอันนี้หรือเปล่าวะหรือจะเป็นพวกอัศวินอีก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวทำการขึ้นไปดูก่อน ว่ามันคืออะไรนะตรงนี้ โอเคขึ้นไปเลยขึ้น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  โอ้โหแถวนี้คือแบบนะดีมากเลย มันโล่งไงพวกทะเลทรายนี่มันแบบมันเห็นอะไรต่างๆนานาง่ายดาย โอเคขึ้นไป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 เร็ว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  รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น มันเป็นปราสาทปะเนี่ย โอเคต่อขึ้น โอเคมาแล้ว เอาเอ้ยแต่ก่อน <laughs> เสียวล่วงมาเลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะมีเสียงวิลเลเจอร์ปะ มีเสียงพวกชาวบ้านอ่ะ ข้างในนี้หรือเปล่าโอ้นี่ไงโอ้โห NPC เต็มเลย เฮ้ยนี่มันเหมือนเป็นโบสถ์เลยอ่ะ เหมือนเป็นแบบเอาไว้ที่แต่งงานกันอ่ะนะ <laughs> ใช่ป่ะเออเหมือนว่าเหมือน อยู่ มันเหมือนโบสถ์แบบเอาไว้ที่แต่งงานกันอ่ะมีแบบเป็นกระจกสีแบบเนี้ยโอ้ยแม่งโอ้ยแม่งกว้างแม่งสวยอ่ะ เฮ้ยมันโคตรสวยเลยฮะตรงนี้แม่งดูดีมากเลย โคตรดูดีเลยอะ เหมาะอะไรกันเป็นบ้าน <laughs> เฮ้ยแต่มันรวมอะไรกันเต็มแล้วเนี่ย อ๋อเป็น library โอ้ดีฮะเอาไว้ทำการแบบฟาร์มของได้นะตรงนี้ เอ้ยไปที่พวกนายแล้วบ้านหลังนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหเป็นห้องสมุดเหรอตรงนี้มีเด็กน้อยด้วยเด็กน้อยอ่ะ อันนี้เป็นอุ้ยนี่ไงสมุด enchant Aqua Affinity นี่เราไม่จำเป็นอ่ะ Feather Falling คือไม่จำเป็น Frost Walker Walker จะเป็นป่ะมันเดินแล้วมีน้ำแข็ง ของเต็มเพราะว่าเก็บไปก่อนแล้วกันยังไม่จำเป็นนะเพราะว่าเราไม่ใช้หรอกเรามีดำน้ำอยู่เฮ้ย Fire Protection นี่จำเป็นในการไปสู้กับมังกรนะ เก็บไว้ก่อน มีอีกปะอันนี้อะ Protection 1ยัง Fire Protection 2เฮ้ย Fire Protection 2นี่เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไว้ที่หลัง โอ้ของเต็มอันนี้เอาขนอีกาไปเลย แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรบ้างไม่มีกล่องฮะอันนี้อะ Smite กับ Swift Edge ไม่เอาอะ แล้วอันนี้อะ มีเป็นอะไรมีเป็น Thorn ไม่เอา Feather Falling ไม่เอา Frost Walker อีกแล้วทำไมมีเยอะเหลือเกินแถวนี้ อันนี้อะกล่องนี้มีอะไร Blast Protection Blast Protection 4 Projectile นี่เอาไว้กันลูกธนูแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นนะ <laughs> นะ Thorn นี่ไม่จำเป็นเลยมันมี Advanced Thorn อยู่นะ แล้วก็อันนี้เอ้ยอันนี้ได้ปะ Frost Walker นี่เราเอาไปแล้วเราดูไปแล้ว อันนี้อะ Projectile Thorn Repression อะไรสักอย่าง Fire Protection เอ้ยนี่เอานี่เอาโอ้โหนี่ขั้น4เลยหรือเปล่าวะหรือว่าขั้น5 <laughs> ไม่รู้อะเออมันคือขั้น4ดิ IV อ่ะมันต้องคำว่า V ถึงจะเป็น5ตรงนี้มีเปล่ามีกล่องซ่อนหรือเปล่าตรงนี้ อันนี้ก็เป็น Blast Protection Aqua Affinity โอ้โหมันมีแต่ของเดิมๆอ่ะไม่มี Sharpness เหรอแบบ Sharpness 5แบบนี้มีไหม <laughs> อยากได้อะ Smite Swift Edge ไม่เอาอ่ะ มีแค่นี้เหรอเนี่ยชั้นนี้แล้วชั้นบนมีของปะเนี่ยมันต้องมีดิชั้นบนอ่ะ อ๋อนี่ไงไปชั้นหนังสืออะ มีกล่องไหมมีกล่องไหม เอ้ยมีเป็นที่ enchant อยู่โอ้ ถ้าเกิดเราใส่เป็นดาบนี่ไปมันจะเป็น30ปะนี่ไงเป็น30เลยฮะถ้าเกิดเราใส่ไปแต่ว่าเรายังไม่มี lapis เลยเราไม่ได้ฟาร์มไว้ <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเอาไว้เลย lapis อะโอ้โหไม่เสียดายว่ะ โคตรเสียดายแล้วฮะลืมฟาร์ม lapis ไว้แต่ค่อยไปฟาร์มนะกันถ้าเกิดผมไม่ลืมนะ โอ้เตียงนี่เยอะมากเลยโหวิวดีอ่ะตรงนี้คือวิวดีมากอ่ะ แล้วมันติดกับทะเลทรายอ่ะมันอยู่ด้านบนทะเลทรายอ่ะแม่งแบบเป็นบรรยากาศที่ดูดีอยู่นะ แบบสวยงามอ่ะแบบชมวิวได้อ่ะ นะฮะสวัสดีเด็กน้อย นี่ฮะดูบรรยากาศซะก่อนนะมีเป็นฮิปโปกริฟตรงนู้นด้วยนะโอเคก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย